อ่าสวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนอ่าแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะอันนี้ประชาสัมพันธ์เนาะสำหรับคนที่อ่าจะเข้ามาในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะคือตอนนี้เราปิดรับสมัครนักเรียนรุ่นเก้าเรียบร้อยแล้วแล้วก็อ่าส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะเพื่ออ่ารับแผนแผนการเทรดอ่าทองคำเนาะทั้งอ่าทองคำแล้วก็บิตคอยน์ของอาจารย์พีทอาจารย์พีทจะส่งแผนเข้ามาในในในกลุ่มวันละครั้งเนาะแล้วก็ส่วนผมจะส่งแผนทองคำเข้าไปในไลน์กลุ่ม คนเปิดพอร์ตก็คือแผนช่วงเช้าแล้วก็แผนช่วงเย็นเนาะใครสนใจก็สามารถที่จะเปิดพอร์ตได้ตามลิงก์ใต้ใต้โพสต์ใต้ใต้คลิปอันนี้เนาะอันนี้เป็นช่องทางในช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะ ก็คลิกลิงก์เข้ามาใต้ตรงนี้เนาะอ่านี่ปุ๊บ อ่าแล้วก็อ่าเข้าไปที่ตรงนี้เนาะคลิกอ่าเปิดพอร์ตอ่ากับผมเนาะตรงนี้ผ่านผ่านช่องทาง YouTube อ่าแล้วก็เลือกลงทะเบียนตรงนี้เนาะ อ่าใครที่ยังไม่มีพอร์ตของ XM ก็ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยก็ใส่ข้อมูลอะไรเรียบร้อยจนได้เลขพอร์ตมาเรียบร้อยตรงนี้เนาะก็แจ้งแจ้งเข้ามาใน ไลน์ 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 ไอ ดี ผมเนาะอ่าตรงนี้ A B A E ตรงนี้เนาะ B A E W A N G แล้วก็ B A N K อ่าอ่ะส่งเข้ามาคือ add add ไลน์ผมเข้ามาแล้วก็อ่าบอกว่าเปิดพอร์ตแล้วแล้วก็อ่าจะขอเข้าในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะอ่าผมก็จะให้แอดมินตรวจสอบนิดนึงว่าเออทำ อ่าถูกต้องอะไรหรือเปล่าเนาะแล้วก็ในช่อง YouTube เนี่ยผมจะแชร์แผนให้อ่าวันวันละแค่หนึ่งครั้งเนาะแต่ว่าถ้าใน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 ไลน์กลุ่มทั้งกลุ่มนักเรียนกลุ่มคนเปิดพอร์ตก็อ่าเราจะได้แผนทั้งช่วงเช้าแล้วก็แผนช่วงเย็นในการประชุมแผนซึ่งอ่ากลุ่มนักเรียนก็จะมีทั้งแผนของทองคำ เซ็ต ห้าสิบ Futures แล้วก็หุ้นวันละห้าตัวเนาะส่วนในในกลุ่มคนเปิดพอร์ตก็จะได้ตัวแผนของ Real Time เนาะของตัวทองคำให้ในช่อง YouTube ผมจะอัปเดตให้วันวันละครั้งเดียวแต่ว่าเป็นแผนที่ delay เนาะ ใครสนใจก็สามารถที่จะ ทักไลน์ผมได้โอเคเปิดพอร์ตตามนี้เลยเนาะตามตามที่แจ้งไปโอเคครับ
อ่ะโอเค สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะเดี๋ยวมาดูแผนทองคำสำหรับเช้าวันนี้เนาะวันนี้วัน อังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เนาะตอนนี้เวลา สิบโมงสี่สิบแปด นาทีเดี๋ยวมาไล่ไอเดียกัน อ่ากับแผนเมื่อเมื่อวานก่อน อันนี้เป็นแผนรอบเช้าที่ทำไว้ให้ก็คือทำแผนไว้ให้วันอาทิตย์เนาะก็เอาไว้เทรดวันจันทร์แล้วก็ราคาก็เปิดกระโดดข้ามลงมาตรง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 จุดหมุนตรงนี้เนาะตรงนี้เป็นจุดหมุนของราคาแล้วก็ราคาก็กระโดดข้ามเปิด gap down ลงมาอ่ะเนี่ยพอตอนลงมาตรงนี้เนี่ยเออแต่ถ้าเราสังเกตก็คือเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันลงมาจน oversold เนาะตรงนี้เนี่ยเออมันลงมาจน oversold แล้วก็มันก็มีการตรงนี้เนาะในใน time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วก็มีการดีด rebound ขึ้นไป แล้วก็ให้ให้สังเกตตรงนี้ก็คือพอตอนกลางวันผมก็อัปเดตแผนให้เนาะพอดีตอนกลางคืนเมื่อคืนมีมีมีแข่งบอลกับทีมพี่บอยเนาะ อ่า ตรงนี้ นี่ อันนี้เป็นแผนรอบกลางวันที่ทำไว้ให้ตอนเที่ยงเนาะก็คืออ่าราคาก็มีการเปิด gap ใช่ไหมอ่าก็เลยมองว่าไอ้ตรงโซนนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยโซนนี้แหละก็คือเป็นโซนที่เราจะเปิด sell ลงมาเนาะแล้วก็ราคาก็มาถึงพอดีปึ้งแล้วก็อะไรฮะลงไปจนถึงโซนแนวรับ เมื่อคืนก็แจ้งไปแล้วเรียบร้อยว่าเฮ้ยตรงเนี้ยลงมาถึงโซนแนวรับแล้วนะ สองพันสองร้อยห้า โดยประมาณ เราสามารถที่จะอะไรฮะ buy กลับขึ้นไปได้เนี่ยก็คือเราได้ได้ทั้งหน้า sell แล้วก็ได้ทั้งหน้า buy เมื่อวานเนาะก็ขึ้นมาให้ตอนนี้ ตอนนี้เนี่ยสัญญาณที่เห็นในระยะสั้นใน time frame หนึ่งชั่วโมงเราเห็นเลยฮะเราเห็นว่าขึ้นมาจน overbought แล้วเรียบร้อย แล้วก็ขึ้นมาจนอะไรฮะขึ้นมาจนถึงแนว gap ที่ที่ที่บอกไว้ แล้วก็มันเป็นหัวหัว พี พี ซ้ายตรงนี้ด้วยเนี่ย ปึ้งหลุดนี้เนาะแล้วก็หลุดเนี่ยขึ้นไปถึงโซนหัว พี พี ซ้ายตรงนี้เนี่ยมองว่าตรงนี้เป็นแนวต้านนะแล้วก็มองว่ามีโอกาสที่จะลงต่อไปหา target target โซนล่าง ทั้งหมดทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวลก็คือชุดนี้เนี่ยมองว่ามีโอกาสที่มันจะเล่นมันจะขยับ time frame มาเล่นกับ time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วนะ แต่อย่าลืมว่ายังมี target โซนบนอยู่ตรงนี้ประมาณสัก สองพันห้าสิบสอง โดยประมาณ ก็ หน้าหน้าหน้า sell ก็อย่าพึ่งอย่าอย่าพึ่งอะไรนะเขาเรียกอย่าเพิ่งได้ใจไป <laughs> เออถ้าถ้า break ถ้า break หัวนี้ไปได้เมื่อไหร่ประมาณ สองพันสี่สิบเอ็ด เนี่ยก็คือนู่นเลยนะ ขึ้นไปหา สองพันห้าสิบสอง เลยนะอันนี้ต้องจำไว้เพราะมันยังมี target ในการขึ้นของ time frame หนึ่งชั่วโมงอยู่อยู่ตรง สองพันห้าสิบสอง อ่าส่วนโซนล่างตรงนี้เนี่ยโครงสร้างมันโครงสร้างเริ่มที่จะเสียทรง เริ่มแค่เอาเป็นเป็นแค่เริ่มนะ เริ่มที่จะเสียทรง การขึ้นอ่ะก็ถ้ามันไม่ผ่านตรงนี้ สี่หนึ่ง คือแค่วางแผนว่าเอ้ยถ้ามันไม่ผ่าน สี่หนึ่ง ตรงนี้เราก็มองว่ามีโอกาสที่มันจะลงต่อไปหา target โซนล่าง เดี๋ยวมาดูกันว่าเอ้ยเราจะวางไอเดียในการเทรดวันนี้กันยังไงเนาะอ่าไปดู ที เอฟ เอ็กซ์ นิดนึง ที เอฟ เอ็กซ์ เมื่อกี้บอกโหตรงนี้เลยก็คือ วันนี้มันเล่นในกรอบ sideway ก็อ่า เดี๋ยวรอรอ L รอ L โซนล่างแถวๆโซนนี้แหละ ถ้าไม่หลุดตรงนี้นะ รอ L โซนล่างตรงนี้แหละอ่าเมื่อกี้ใครได้ short มาแล้วก็คือตรงนี้ short ตรงนี้ลงมา แล้วก็มองมองมองลง ตอนนี้คือได้กำไรได้คือถ้า ถ้าทันถ้าทัน short ตรงนี้เนี่ยก็คือดัดทันในโซนตรงนี้แหละก็กำไรกำไรมาแล้วประมาณสัก สามสี่ จุดโดยประมาณ อืม ประมาณสัก สามสี่ จุด สามจุดสี่ จุดตรงนี้แหละก็ได้ได้กำไรเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่าเอ๊ะการย่อลงมาตรงนี้ถ้ายก low ขึ้นไปแล้วก็พร้อมที่จะดีด rebound กลับขึ้นไป แต่ว่าวันนี้คิดว่าน่าจะเล่นกันในโซน sideway แบบนี้แหละ เล่นกันในกรอบ sideway เดี๋ยวไปเช็คใน time frame หนึ่งชั่วโมงนิดนึงอ่าใน time frame หนึ่งชั่วโมงตามที่บอกว่าเฮ้ยถ้าลงมารอบนี้เนี่ยมันต้องลงมาลงมาจนอะไรฮะลงมาจนจิ้ม เอช วัน oversold เนาะอ่ะก็ใกล้แล้วก็ยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลา L นะ อ่ารออีกนิดนึงแถวแถวสัก แปดสี่แปด ต้นๆแถวๆตรงนี้แหละ คิดว่าน่าน่าจะเนี่ยแถวๆสัก แปดสี่เจ็ดแล้วเผื่อก็ประมาณ แปดสี่หก ปลายๆ ก็อ่าเตรียมตัวแล้วกัน เตรียมตัวแล้วกันอ่าเนี่ยแถวๆโซนนี้แหละ เดี๋ยวลุ้นกันตอนปิดแท่งเทียนอีกประมาณสัก แปด นาทีโดยประมาณ คิดว่าเดี๋ยวมันจะลงมากดจน oversold ประมาณนั้นเนาะ อ่าแล้วก็ใน time frame ย่อยใน time frame สามสิบ นาที อ่าตอนนี้ก็คืออ่า ลงโอ้โห เนี่ยกดวันนี้วันนี้โอ้โหมีตัวคือ ตัวใหญ่ตัวใหญ่อ่าถ้าใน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 ฝั่งของเซ็ตห้าสิบตัวใหญ่นี่คือโดนกดนะดูดิ โดนกดอ่าแต่ว่ากดกดไม่ได้กดไม่ได้หนักนะแต่ว่ามันจะมีบางตัวที่เวลาลงแล้วลงแรงอย่าง K-Bank อะไรพวกนี้ลงลงกลุ่มแบงก์วันนี้โดนเทนะกลุ่มแบงก์วันนี้โดนเทแล้วก็ อ่าเฟกแม่ลูกวันนี้ห่างกันแค่เท่าไหร่ฮะประมาณสักสามจุดเท่านั้นเองเออก็เป็นเป็น basis ที่สมเหตุสมผลเนาะเดลต้าก็น่าจะไม่น่ารอดนะน่าจะน่าจะค่อยๆไหลซึมต่อนะยัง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 ไม่ได้ยังไม่ทั้งยังไม่ได้สร้างฐานนะ ก็รอรอดูรอดูกันอีกนิดหนึ่งแล้วกันรอดูกันอีกนิดหนึ่ง <coughs> วันนี้ตัว top form ก็จะเป็น ซี พี โอ เนาะเท่าที่ดูตัว เอ็ม จี ไอ เนี่ยโห to the moon ไปไกลแล้วนะวันนี้ก็ลิงอีกแล้วนี่ <coughs> วันนี้ก็ลิงอีกแล้วนะไม่มีคนขายนะไม่มีคนขายเออ อ่า วันนี้วันนี้ ซี พี โอ นะวันนี้ ซี พี โอ ดูดิบวกมาสองบาทนะเป็นเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเลย <laughs> ซี พี โอ เล่นเล่นกันขนาดนี้นะ อ่ามีอย่างตัวอื่นโอ้โหเนี่ยบ้านปูผมโดนไปแล้วนะนี่ อ่า ไอ วี แอล โห ไอ วี แอล ลงแรงมากนะ เอ่อมีอะไรอีก เอส ซี ซี บี บี แอล อ่ะตัวอื่นก็ไม่มีอะไร มี top volume วันนี้มี ไอ ที ดี เอ็กซ์ พี จี แล้วก็ Siri เนาะ อ่า top gainer วันนี้โอ้โหแบบ วิ่งแบบลิงลิงนะ เอ็ม จี ไอ ลิงเนาะ เอ จี เอ ก็กำลัง กำลังอ่าลิงเรียบร้อยแล้วก็พิน เอ่อ เข้าตลาดเมื่อไหร่เนี่ย โอ้ไม่ค่อยได้ดูเลย เออ โอ้มีตัวนี้ด้วยพินพินทอง Industry Park อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ก็ดูสรุปภาพรวมตลาดวันนี้ก็คือ น่าจะเล่น sideway เนาะน่าจะเล่น sideway กันในโซนกันในโซนกรอบล่างกรอบบนนั่นแหละก็รอรอดูแล้วกันเนี่ยเนี่ยเล่นเล่น sideway กันในโซนกรอบล่างกรอบบนนี่แหละอ่ะ ไปดูแผนทองคำวันนี้ไปดูแผนทองคำวันนี้คือทองคำเนี่ยมันกำลังคือมันอยู่โซนมันกลับกลับมาที่โซน อ่าเขาเรียก โซนแนวต้านพอดีเนาะเออมาที่โซนแนวต้านพอดีต้อง อ่าเราจะหาจังหวะแล้วกันหามองมองว่าเป็นจะหาจังหวะ sell แล้วกันว่าเอ้ยเราจะ sell กันในโซนตรงไหนที่มันที่มันพอจะ ได้เปรียบเออ sell กันในโซนไหนที่มันจะได้เปรียบเนาะ อ่า ไปดูข่าวก่อนเออไปดูข่าวก่อนข่าววันนี้มีข่าวอะไรบ้าง ข่าววันนี้วันนี้วันนี้มีประเทศมีหยุดอะไรไหมไม่มีนะวันนี้ไม่มีวันหยุดอะไรนะ อ่ามีสองทุ่มครึ่งจะมียอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนเดือนต่อเดือนอ่าตัวเลขเนี่ยลดลงมานะเป็น ศูนย์จุดสอง นะโอ้โหอันนี้จะเป็นถ้าสินค้าคงทนก็เป็นพวกพวกเหล็กอะไรพวกนี้ใช่ไหม อืม เอ่อหลุด ศูนย์จุดสอง เดิมอยู่ที่ ศูนย์จุดหก นี่แสดงว่าตัวเลขไม่ไม่ค่อยดีนะ ตัวเลขไม่ค่อยดีนี่เป็นมีเป็นผลดีต่อทองคำนะถ้าในเชิง ในเชิงในเชิง Data เนาะในเชิง Data อ่าข่าวอื่นมีไหม สี่ทุ่มมีรายงานความเชื่อมั่นนะจาก ซี บี ความเชื่อมั่นเท่าเดิมอืมความเชื่อมั่นเท่าเดิมแต่ถ้าดูจากทรงกราฟนี่มันเหมือนคือทรงทรงมันอยากลงนะ เออถ้าทรงกราฟทรงอยากลงอ่ะข่าวเที่ยงคืนไม่มีก็มี มีข่าวอยู่สองช่วงนะก็คือ อ่าข่าวตอนสองทุ่มครึ่งแล้วก็ข่าวตอนตอนสี่ทุ่ม อ่ะมาดูข้อมูลในเชิงกราฟราคาตอนนี้อ่าในทำไปดูในภาพของรายรายราย week กันก่อนราย week ก็คือกลายเป็นว่ามัน break momentum เนาะ break momentum ก็คือซ้ายมือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็คือสามารถที่จะยืนปิดเต็มแท่งเหนืออะไรฮะเหนือซ้ายมือได้แล้วก็อ่า เหมือนเหมือนกับ เหมือนกับว่ามันกำลังจะทำ pattern ของ pin bar reverse ไม่ใช่ pin bar reversal เป็นเป็น morning star ขึ้นไปแต่ว่าต้องเบรกตรงนี้ขึ้นไปนะชุดนี้เนี่ยเอกแท่งนี้เนี่ยต้องเบรกต้องเบรกข้ามตรงนี้ขึ้นไปได้ก่อนมันถึงจะมองว่าจะเป็นการขึ้นต่อเออ ส่วน ในภาพของ day ในภาพของ day ก็คือเรามองเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ day เนี่ยมันตึงตึงมือมากๆแล้วแล้วก็เมื่อวานที่บอกว่าใน time ใน time frame day เนี่ยถ้ามันจะลงมาเคลียร์ มันจะต้องลงมาแถวๆครึ่งหนึ่งของแท่งเทียนตรงนี้เนาะ นี่ครึ่งหนึ่งของแท่งนี้นี่ครึ่งหนึ่งของแท่งนี้ก็มองมองก็คือมันก็ลงมาลงมาเคลียร์ครึ่งหนึ่งของแท่งเทียนพอดีเอ้ย future เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ future มามาแนวรับพอดีเลยนะ นี่นะนี่นี่นี่แป๊บนึงเดี๋ยวผมเข้าอ่า อ่าเข้าออเดอร์แป๊บนึง แป๊บนึงเนาะ อ่ะโอเคที่เฟกวางออเดอร์รอไว้แล้วนะคิดว่าน่าจะลงลงมาลงมาเกี่ยวตรงนี้แหละแปดสี่หกจุดแปดเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะมาอีกรอบหนึ่ง อ่ะอ่า มาต่อต่อด้วยแผนแผนทองคำเนาะ อ่ะก็มองมองว่ามีโอกาสที่มันจะย่อตัวลงมาครึ่งครึ่งหนึ่งตรงนี้เนาะก็สองศูนย์สองแปด สองศูนย์สองหกอะไรตรงประมาณนั้นแล้วก็ลงมาเรียบร้อยเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็คือมองว่ายังยังพักตัวอยู่ในโซนกรอบโซนโซนโซนเขียวตรงนี้แหละแล้วก็ไอเดียที่มองไว้ก็คือทั้งหมดใน time frame day ก็คือเรากำลังเล่นกับขาเลยฮะกับขาใดขาหนึ่งของชุดของ correction ของขาสี่นะก็คือประมาณนี้ อ่าประมาณนี้ก็คือทั้งหมดก็คือตรงนี้เรามองว่าขึ้นเป็นเป็น A วงเล็บเนาะย่ออ่าย่ออะไรฮะย่อ B วงเล็บแล้วก็ทั้งหมดนี้คือการขึ้นเป็น C วงเล็บโดยที่การขึ้นเป็น C วงเล็บเนี่ยมันยังไม่จบอ่าการขึ้นเป็น C วงเล็บยังไม่จบแล้วก็ที่ขึ้นมาก็คือมองเป็นขาหนึ่งขาสองขาสามที่ไม่มีขึ้นขยายเห็นไหมแล้วก็ชุดนี้ทั้งหมดเลยก็คือเรามองว่ามันคือขาสี่ทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือไอ้ไอ้ตรงตรงนี้เนี่ยมันขึ้นมาจน overbought แล้วเราคิดว่าน่าจะมีการย่อตัวหนึ่งเที่ยวโดยประมาณอ่าถ้าย่อตัวหนึ่งเที่ยวคือใน time frame day เราเห็นเป็นเทรนด์เนี่ยยังยังเป็นเทรนด์ของการขึ้นแต่ว่าคือในในรูปแบบของเชิงกราฟยังยังอะไรฮะยัง ยังเป็นในเชิงของการ sideway ซะมากกว่าเนาะอ่าแล้วก็อ่าถ้าเป็นขาสี่ตรงนี้เป็นเป็นขาสี่รูปแบบไหนก็คือมามันมีอยู่มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เป็น large X wave อย่างแรกเป็น large X wave ก็คือเป็นอะไรฮะเป็น A เป็น B เป็น C เป็น X ตรงนี้เนาะเป็น A ตัวนี้เด้ง B อยู่เพื่ออะไรฮะเพื่อลง C อ่าแล้วก็ถ้าลง C เนี่ยลงไปอาจจะไม่มี new low ก็ได้หรือลงไปมี new low ก็ได้นะเป็น C ประมาณนี้จบเลยฮะจบ C แล้วก็เพื่อขึ้นต่ออะไรขึ้นต่อ ห้า ยิง impulse อันเนี้ยจะขึ้นแรงเพราะว่ามันเก็บของเก็บของขนาดใหญ่ประมาณนี้เนาะส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือมองว่าไอการการเล่นกับชุดนี้เนี่ยอาจจะเล่นเป็น triangle ก็ได้เป็นอะไรฮะเป็น A เป็น B อ่าเป็น C เป็น D เป็นอันนี้แล้วก็เป็น E แล้วก็ชุดนี้เนี่ยเผลอๆอ่าอาจจะลงคือจบจบเป็น triangle เรียบร้อยแล้วแล้วก็ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยอาจจะขึ้นมา จนอะไรฮะจน overbought แล้วก็จะมีการย่อตัวหนึ่งเที่ยวแต่จะเป็นการย่อเพื่ออะไรฮะย่อเพื่อขึ้นต่อใน time frame ย่อยแบบนี้เพื่อยิงขึ้นไปเป็นขาสามโดยประมาณซึ่งมันจะมีจุดสังเกตก็คือตรงที่ตรงนี้ห้ามเบรกเท่าไหร่ห้ามเบรกสองศูนย์สี่หนึ่งโดยประมาณเออสองเอ้ยห้ามเบรกสองศูนย์สี่สี่เนาะถ้าจำไม่ผิดอ่าประมาณนั้น โอเครูปแบบรูปแบบประมาณนี้เพราะนั้นเราต้องเจาะไปดูในชุดย่อยของชุดตรงนี้แหละว่าเฮ้ยมันมีการขึ้นของ time frame ไหนที่มันที่มันมันมีนัยยะในการในการขึ้นต่อเออแล้วก็รูปอ่าตรงนี้ใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเราเห็นว่าอะไรครับสี่ชั่วโมงเนี่ยมันขึ้นจนเป็นจนเป็นอะไรจนเป็น bear div ตรงนี้เนาะนี่เนี่ยนี่เนี่ยตรงเนี้ยเป็น bear div เรียบร้อยแล้วก็อ่าที่สำคัญคือมันมันยังมีหัวขาลงของชุดตรงนี้ยังเหลืออยู่เนาะนี่ตรงนี้ตรงนี้ยังเหลืออยู่ อ่า ถ้าตราบใดก็ตามที่ชุดนี้ยังไม่สามารถที่จะเบรกหัวขาลงชุดนี้ลงไปได้ target ในการลงของชุดนี้ยังอยู่นะแล้วก็ target ไกลๆที่มองไว้คือเท่าไหร่ฮะประมาณสักหนึ่งเก้าหกหกถ้าจำไม่ผิดเนาะนี่ตรงนี้ อ่าเนี่ยประมาณหนึ่งเก้าหกเจ็ดโดยประมาณเนี้ยยังสามารถที่จะลงต่อไปได้ถึงโซนนี้อ่าแล้วก็อ่าตอนนี้เนี่ยพอสี่ชั่วโมงขึ้นมา BOS แล้วก็ถ้าหลุด low หลุด low ตรงไหนหลุด low ตรงนี้มันจะเป็นการเบรกโครงสร้างของชุดตรงนี้ลงมาเนาะเนี่ยแต่ว่ามองว่าจะเป็นแค่การย่อตัวซึ่งซึ่งถ้าเราดูจากไอเดียตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรฮะมันเหมือนเป็น truncate zigzag เนาะ พอเป็น truncate zigzag เนี่ยเป้าหมายในการลงรู้สึกที่วัดไว้ให้เมื่อวานก็คืออ่า หนึ่งเก้าเท่าไหร่วะตรงนี้นะ อ่าแนวแนวเท่าไหร่ฮะแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ามันคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยนะเออ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อย แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่อ่าประมาณหนึ่งเก้าเก้าห้าโดยประมาณ อ่าหนึ่งเก้าเก้าห้าคือเป้าหมาย at least ในการลงของเขาเนาะ อ่ะ ต่อเนื่องต่อเนื่องมาต่อเนื่องเป็น อ่าจากชุดตรงนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าให้มันมันมีสัญญาณเราก็ต้องมาเช็คเช็คจากชุดตรงนี้แหละว่าให้มันขึ้นไปถึง target หรือยังแล้วก็ อ่าที่สำคัญคือไม่ควรเบรกตรงนี้ถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปคือไม่มีหัวขาลงแล้วนะมันสามารถขึ้นต่อยาวๆได้เลยอ่าก็ต้องมาดูว่าเอ้ตรงนี้เนี่ยไอ้หัวขาลงของชุดตรงนี้เนี่ย ไอ้หัวขาขึ้นของชุดตรงนี้มันขึ้นไปถึง target อะไรตรงไหนหรือยังเนาะอ่ะไปดูกันใน time frame ย่อยใน time frame หนึ่งชั่วโมงอ่าสิ่งที่เห็นใน time frame หนึ่งชั่วโมงตอนนี้เนี่ยคือเราเห็นการขึ้นมา overbought ไม่ผ่าน high เนาะแล้วก็จุดต้นรอบของมันก็คือตรงนี้เนี่ยที่เป็นชุดอะไรฮะชุด อ่าที่เป็น ที่เป็นชุด bull div ตรงนี้เนี่ยก็คือขึ้นไปจนเลยฮะขึ้นไปจนสุดซอยตรงนี้นี่ขึ้นไปนี่เนี่ยตรงนี้นะ อันนี้คือของ time frame หนึ่งชั่วโมงนะเนี่ยขึ้นไปจนอะไรฮะขึ้นไปจนสุดซอยตรงนี้ สุดซอยตรงนี้เสร็จอ่ะในการย่อย่อหนึ่งเที่ยวและการย่อหนึ่งเที่ยวก็คือเป็นการย่อ oversold ยก low นั่นแหละเออเราก็ใช้ ใช้อะไรฮะใช้วิธีการวัดเป้า expansion ขึ้นไปถูกไหม expansion ขึ้นไป มันก็จะเกิด นี่ปึ๊บ เนี่ย มันจะเห็นว่าราคาเนี่ยขึ้นมาจนอะไรฮะขึ้นมาจนถึงชุดขู่อ่าชุดขู่ของอะไรชุดขู่ของสวิงนี้เรียบร้อยของ time frame หนึ่งชั่วโมงเนาะเนี่ย มันขึ้นพอพอมันเป็นแบบนี้แล้วเราเราเลยเราเลยอนุมานไว้ว่าเฮ้ยไอการขึ้นมาเล่นรอบนี้เนี่ยมันจะเป็นแค่การเด้ง rebound เพื่ออะไรฮะเพื่อลงต่อเท่านั้นประมาณนั้นเนาะเออก็ต้องมาเช็คเช็คใน loop cycle ของชุดตรงนี้แหละว่าเอ้ยไอตรงนี้เนี่ยมันมี อ่าเป้าหมายในการย่อตัวเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่เออเป้าหมายในการย่อตัวอยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะไปดูกัน อ่าไปดูในภาพ อ่าอ่าแล้วก็ที่สำคัญคือตรงนี้อยากให้เห็นว่าอันนี้คือชุดของการขึ้นโดยอะไรฮะขึ้นไปรอบ bull div ที่มีที่มีการหักหัวขึ้นไปตรงนี้เนาะนี่เนี่ยที่เป็น bull div แล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยชุดที่เป็นต้นรอบของมันก็คือในการฟอร์มกรอบได้ก็คือตรงนี้เนี่ยอันนี้คือการฟอร์มกรอบได้เป็นการย่อตื้นเห็นไหมแล้วก็ต้องวัดจาก low อันนี้คือตามเทคนิคเนาะวัดจาก low นี้ไป high นี้เนี่ย เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้ามันเบรกอะไรฮะถ้ามันเบรกหัว high ขึ้นไปโน่นมันสามารถไปได้ถึงอะไรฮะสองศูนย์ห้าสองโดยประมาณเออไปได้ถึงสองศูนย์ห้าสองนะแล้วก็ จุด stop เราจริงๆคือไม่ควรเบรกตรงนี้ขึ้นไป สองศูนย์สี่สี่ ตรงนี้ถ้ามันไม่เบรกสองศูนย์สี่สี่ ขึ้นไปก็มองว่ามีการย่อมีโอกาสที่จะย่อตัวก่อนหนึ่งเที่ยวเนาะโดยประมาณโอเควันนั้นผมจะใช้สองศูนย์ห้าสองเป็น เป็นอะไรฮะเป็นแนว เป็นแนวเป้าของ time frame หนึ่งชั่วโมง นี่ตรงนี้สองศูนย์ห้าสอง อ่าเป็นเป้า time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วก็ตรงไหนฮะตัวนี้เป็นจุด stop loss กรณีเราเล่นฝั่ง sell เนาะตรงนี้ อ่ะ ทีนี้ จากหน้างานเนี่ย เห็นไหมสองศูนย์สามสาม สองศูนย์ สองศูนย์สามสามตรงนี้โอ้โหมันมันไกลไปใช่ไหมเออจุดจุด stop อยู่ สี่สี่เนี่ยเฮ้ยมันไกลไปตอนนี้เราต้องมาเช็คเช็คเช็คตรงนี้ก่อน เช็ค เช็คไอ้ loop cycle ตรงนี้ก่อนว่าให้เป้าหมายในการ เป้าหมายในการลงตรงนี้มันมีมันมีการเล่นไปถึง target ของ time frame ใด time frame หนึ่งหรือยังอะไปดูที่ time frame สามสิบ นาที นี่ นะเราเห็นว่า time frame สามสิบ นาทีเป็นไง เมื่อวานขึ้นมาจน overbought ตรงนี้เนาะของ สามสิบ นาทีเห็นไหม เนี่ยไอการเด้งเด้ง rebound ขึ้นมาตรงนี้โอ้ยมันเด้งมาถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด พอดี แล้วก็มีการย่อตัวลงเนี่ยเราก็วัดเป้า target ในการลงของชุดตรงนี้ลงมาเห็นไหมโหลงไปถึงอะไร สองหกเอ็ดจุดแปด เอ้ย หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด พอดีเลยที่เท่าไหร่ สองศูนย์สองห้า เห็นไหมสองศูนย์สองห้า ทีนี้ ไอเดี๋ยวนะ ทีเนี้ยพอมันมา มันมาถึง มันมาถึงแนว แนว แนวนี้ใช่ไหมไอ้แล้วก็ตอนนี้มันกำลังดีด ดีด rebound กลับขึ้นไป สิ่งที่เห็นตอนนี้คืออะไร เห็น bear div ตรงนี้ เห็น bear div นะ เห็น bear อะไร เห็น bear div นะ แล้วก็อยากให้เห็นอีกอย่างหนึ่งคืออะไร อยากให้เห็นการขึ้นมาจน จน จนอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นสัญญาณ hidden คือไม่ควรเบรกตรงนี้นะ ไม่ควรเบรกตรงนี้นะ แล้วก็ให้เป็นสัญญาณ hidden ปั้ง ตรงเนี้ยแม่ง new low แน่นอน แม่ง new low แน่นอน เพราะนั้นโอเคผมวางไอเดียไว้ว่า เนี่ยไอการไอการลงมาชุดนี้เนี่ยมันสามารถที่จะลงไปได้ถึงเท่าไหร่ฮะ เออ ลงไปได้ถึงประมาณสัก สองศูนย์หนึ่งแปดโดยประมาณ แต่ผมมองมองไว้ที่ สองศูนย์สองสอง ไว้ก่อนนะ อืม อ่ามองมองไว้ที่ สองศูนย์สองสอง ไว้ก่อน จุดที่เป็นจุดหมุนของราคาคือตรงนี้ นี่ หลุด low นี้ หลุด low นี้คือ คืออะไรฮะ คือลง อ่า ลงเป็นจุดหมุนของราคา เท่าไหร่ สองศูนย์สองเก้าจุดเก้าเจ็ด อ่า สองศูนย์สองเก้าจุดเก้าเจ็ด หลุด สองศูนย์สองเก้าจุดเก้าเจ็ด มองลงไหลลงต่อนะ มาหา target อ่า มอง target ถัดไปก็คือมองที่ตรงนี้เลย สองศูนย์สองสอง เดี๋ยวผมผมวางวางวางเป้า exactly ไว้ให้ อ่า อ่า time frame สิบห้า นาทีมีไหม หัวขาลง อ่ะ ไม่มีนะ time frame ห้า นาทีต้นรอบอยู่ตรงไหน นี่ ห้า นาทีต้นรอบอยู่อยู่ข้างบนนี้เลย นี่ นี่ ห้า นาทีต้นรอบอยู่ข้างบนนี้เลย เมื่อวานก็มีการหลุดหลุด สองหกจุดแปด ลงไปแล้วตรงนี้เนาะ เนี่ย เนี่ย นี่เห็นไหมหลุด สองหกจุดแปด ลงไปแล้ว แสดงว่ามันจะมี target ถัดไปอยู่ที่ประมาณสัก สองศูนย์สองศูนย์ นะ ของ time frame ห้า นาทีนะ เออ สองศูนย์สองศูนย์ คิดว่าน่าจะลงลงมาถึงไหม คิดว่าน่าจะถึงนะ อย่างนี้เราต้องหาจังหวะจังหวะเด้ง sell แหละ เออ เนี่ย ห้า นาที overbought แล้ว อ่า ในภาพในภาพย่อยในภาพย่อยตรงนี้ โอเค จุดหมุนของราคามันอยู่อยู่ตรงนั้นเนาะ เดี๋ยวผมใช้ สามสิบ นาทีในการวางแผนเนาะ นี่ อ่า ตัวเลข exactly high สองศูนย์สามเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง low สองศูนย์สองเก้าจุดเก้าเจ็ด โอเค อ่ะ เป้าลงก็คือ สองศูนย์สองสองจุดเก้าสาม จนถึงเท่าไหร่ฮะ สองศูนย์หนึ่งเก้า นี่ตรงนี้เลย สองศูนย์หนึ่งเก้าจุดเก้าสาม โดยประมาณ อ่า เล่นเด้งเด้ง short เนาะ เด้งเด้ง sell เนาะ ลงมาหาโซนล่าง ซึ่งเวลาลงมาจุด stop สั้นๆเลยคือตรงไหน คือตรงนี้ นี่ตรงนี้เลย สองศูนย์หนึ่งหก นี่ สองศูนย์หนึ่งหก หรือหรือขยับลงมาที่ low นี้ นี่ที่เป็นรอบ oversold เก่า คือตรงนี้ สองศูนย์หนึ่งสาม โดยประมาณ ตรงนี้เราสามารถที่จะเล่นย่อ buy ได้นะ อ่า นี่เนี่ยเข้ามาในโซน สองศูนย์สองสอง สองศูนย์หนึ่งเก้า เล่นย่อ buy ได้ โดยใช้อะไรฮะ โดยใช้ low ที่ สองศูนย์หนึ่งสามจุดสองเจ็ด เป็นแนว stop loss สองศูนย์สองสามจุดสองเจ็ด เอ้ย สองศูนย์หนึ่งสามจุดสองเจ็ด เป็นแนว stop loss อ่า ประมาณนี้ ส่วนแนวแนวแนวต้านที่เราจะเล่น ที่เราจะเล่นเด้ง sell ก็คือตรงนี้ นี่ สองศูนย์สามสี่ โดยประมาณตรงนี้เนาะ นี่ นี่ใช้ high หัวนี้เลยเนี่ยหัวนี้เลย อ่าสองศูนย์สามสี่จุดสามสาม อ่านี่แหละ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ สองศูนย์สามสี่จุดสามสามจนถึง สองศูนย์สามเจ็ด จุดสามสาม นี่ โดยใช้ high ที่ สองศูนย์สี่สี่จุดสามสี่ เป็นแนว stop loss เพราะถ้าใช้ตรงนี้มันจะตื้นไปใช่ไหมเนี่ยสองศูนย์สี่สี่ สองศูนย์สี่หนึ่งเนี่ย ใช้สองศูนย์สี่ สองศูนย์สี่สี่ เป็นแนว stop เพื่ออะไรฮะนู่นถ้าเบรกขึ้นไปก็นู่นเลยขึ้นไปหาเป้าหมายโซนบนเลยที่สองศูนย์ห้าสองโดยประมาณ โอเคกรอบวันนี้นี่ประมาณนี้เลย อ่ากรอบวันนี้ไม่ไม่น่ายากนะ อ่าอยู่ที่ว่าอยู่ที่ว่ามันจะขับมันจะมาเข้าแผนเรามันจะวิ่งเข้าแผนเราตอนตอนไหนเนาะเออราคาช่วงนี้ มันชอบวิ่งเช้ากับวิ่งวิ่งกลางคืนเลยประมาณนี้โอเคกรอบชัดเจน กรอบชัดเจนโอเคฮะประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวผม label ตัวอักษรให้แป๊บหนึ่ง อ่าวันนี้ป้าวันนี้ อันนี้รอบกลางวันเนาะ วันที่ยี่สิบเจ็ด ผมเมื่อคืนเตะกับทีมพลอยท่าพระจันทร์โคตรมันเลย แพ้ไป สี่สาม นะ <laughs> แพ้แต่ว่าโอ้โหนั่นโคตรมันเลย อันนี้เป้าขึ้น เอช วัน เอ จุดบล็อก นี่เป็นแนวต้าน เอช วัน overbought พอดีเนาะ อ่าแล้วก็คือมันเป็นชุด มันไม่เชิงเป็นชุดขู่แล้วนะตอนนี้นะมันเป็น มันเป็นแนว แนวต้านที่เป็นแนวแก็บเออประมาณนี้ แนวต้านแนวแก็บ หัว พี พี แล้วกันแนวต้านหัว พี พี แล้วก็แนวแก็บ and แนวแก็บเนี่ย อ่านี่ประมาณนี้ and แนวแก็บ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดหมุนของราคาเนาะ ตรงนี้แนวรับ อ่าเช็คเหมือนเดิมเลย เอช วัน เอช โฟร์ oversold เนาะ จุดหมุนของราคานี่ อ่ะนี่เป็นแนว stop ขยับขยับลงมาโซนล่างนะตรงนี้ โอเค กรอบวันนี้ประมาณนี้ เด้ง sell เด้ง sell ในโซนอ่ะประมาณนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวส่งไปในไลน์กลุ่มเนาะโอเคครับ ส่วน ที เฟก ก็อีกนิดเดียว <laughs> ลุ้นอยู่ว่าจะมาแตะไหมเนี่ย แปดสี่หกจุดแปด นะ ผมตั้งออเดอร์รอไว้แล้วหนึ่งไม้ แล้วก็แถวๆสัก แปดสี่ห้าจุดห้า แถวๆสัก แปดสี่หก อีกไม้หนึ่งเนาะเดี๋ยวประมาณ โอเค ประมาณนี้ฮะ รอบเช้า เอาอีกไหมเนี่ย จะสิบเอ็ดโมงอ่ะสิบเอ็ดโมงแล้วเนี่ย โอเค โอเคฮะ ประมาณนี้